สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่แปลงดาวเรืองนะครับ ของเจ๊สุกัญญานะครับ ตำบลทับหลวงอำเภอเมืองนครปฐมแปลงนี้นะครับ เนื้อที่ เท่าไหร่นะครับ2 งานกว่านะครับ ปลูกเมื่อวันที่3 มิถุนายนนะครับ ก่อนที่เขาจะปลูกเขาได้ทำการใช้ไบโอจุลินทรีย์นะครับหมักแล้วย่อยปรับสภาพดิน พอย่อยปรับสภาพดินเมื่อดินพร้อมที่ต้องการจะปลูก ก็เริ่มทำการปลูกนะครับ พออายุได้กี่วันนะเริ่มฉีดครั้งแรก
อ๋อปลูกได้แค่ประมาณ5 วันแล้วก็เริ่มฉีดตั้งแต่วันแรกเลย
พอกล้ามาปลูกได้ประมาณ5 วันครับเอาตัวไฮโกนะครับผสมน้ำ1 ช้อนต่อน้ำ20 ลิตร
25 ลิตร
1 ช้อนต่อน้ำ25 ลิตรนะครับ ผสมแล้วก็เริ่มการฉีดครั้งที่1และทุก 7-15 วันก็ทำการฉีดมาตลอดนะครับ บางครั้งใช้วิธีการผสม พวกยากำจัด ศัตรูต่างๆนะครับ มันก็ทำให้การสะดวก ในการใช้ สวยงามมากครับแปลงนี้ ดอกใหญ่ คนรับซื้อชอบมากเลยครับดอกใหญ่ ดอกใหญ่แล้วก็มันเขาเรียกว่าอะไรนะ มันเหนียว มันแข็ง เหมือนดอกไม้ปลอม ดูครับดูฝ่ามือผมนะครับ นี่ อย่างใหญ่ แล้ววันนี้เขาจะตัดครั้งที่3นะครับแปลงนี้ ยังไม่ได้2 เดือนเลยครับจะตัดครั้งที่3แล้ว วันนี้เห็นได้ข่าวว่าดอกประมาณดอกใหญ่นะครับได้ประมาณบาท30 สตางค์นะครับ ดอกละบาท30เจ้าของไร่ภูมิใจมากนะครับที่ได้ใช้ ผลิตภัณฑ์ของเรานะครับไฮโกจุลินทรีย์นะครับทั้งไบโอและไฮโก เดี๋ยววันอื่นจะไป ทำตัวพืชชนิดอีกหนึ่งชนิดนะครับที่เขาปลูกไว้ นี่ อันนี้ก็คือ น้ำเต้า ไหนว่าน้ำเต้าหาลูกไม่เจอกล้อง หาลูกไม่เจอจะแล้วโอเค แต่วันหลังเราจะมาทำนะครับคลิป ของตัวน้ำเต้าแล้วก็ ชะอมนะครับโน่นชะอมอยู่ไกลๆนะครับยังไม่ได้ไปทำคลิปเลยแต่ได้ใช้ตัวไฮโกฉีดพ่น ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาทำคลิปกัน คนงานมาแล้ววันนี้คนงานมาแล้ว คนงานมาแล้วจะเริ่มตัดแล้วดอกกำลังงามกำลังสวย โอเค งั้นผมก็ขอจบคลิป ไปเท่านี้นะครับ เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวเราจะมาทำคลิปกันต่อ ขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ